สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุก VIP มือสอง สำหรับ EP นี้เป็น EP 1 ครับ เรามาพร้อมกับเจ้า Dominator ปี 63 หัวดีคัสซีสวย เลขไมล์หลักหมื่นครับ ยางเต็มดอกแน่นเปี้ย 6 น็อตนะครับ ตัวนี้ 6 น็อต 175 Dominator เราก็ถอดฝาแบตออกมาจะ ให้ดูเลขไมล์นะครับ แต่แบตไม่ได้ชาร์จไว้ คัสซีสวยมากครับ คัสซีสวยมาก มาดูภายในกันครับ ภายในอย่างสวย ถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกกลิ่นขี้เจ๊กไม่หาย ภาษาสุโขทัยจะพูดแบบนี้ครับ สวยมากครับ ภายในเดิมเดิมมาก เดี๋ยวเลขไมล์ผมจะถ่ายรูปแปะ ในวิดีโอให้ดูนะครับ ตอนนี้ให้ดูภายนอกก่อน ยังสวยครับ หัวสวยมาก รถไม่ค่อยได้ใช้ครับ ลูกค้าท่านใดอยากจับจองติดต่อทางเราได้ที่เต็นท์ต้าสุโขทัย อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัยครับ ให้ดูครับสวยมาก เครื่องอย่างกิ๊กเลยครับ เหมือนรถใหม่เลย สำหรับ EP นี้ผมนำ Dominator มาเป็นคันแรกครับ EP 1 ยังมีอีกหลายคันครับ ผมจะไล่เรียงไปเป็น EP ไปครับ รายละเอียดของแต่ละคัน ติดต่อทางเต็นท์เราได้นะครับ เต็นท์ต้าสุโขทัย อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย เลยปตท.กงไกรลาศมายูเทิร์นแรก ก็เจอเต็นท์เราอยู่ซ้ายมือเลยครับ ฝากช่องรถบรรทุก VIP มือสองไว้ในดวงใจลูกค้าด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ